Design Deejing Podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Design Deejing Podcast ครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 16 แล้ว ตอนนี้ผมจะมาพูดถึงเป็นดีไซเนอร์กึ่งศิลปินอีกแล้วฮะ หรือว่าเป็นศิลปินกึ่งดีไซเนอร์แต่เขาจบมาในด้านดีไซน์ครับ เขาคนนี้มีชื่อว่า Maarten Baas ครับ Maarten Baas เป็นชาวดัชครับ Dutch designer หรือว่าที่เนเธอร์แลนด์ครับ เขา จบการศึกษาที่ Design Academy of Eindhoven ครับ ครับผมงานเขาเรียกได้ว่าสุดจัดประหลัดบอกแบบ เผางานฮะ เขาเผางาน thesis เขาเผางานแล้วก็ได้ไปโชว์ใน MoMA แล้วก็ museum ต่างๆเรียกเขาไป solo exhibition เลยทีเดียว แบบทีเด็ดจริงๆงานนี้ ครับผมได้มีโอกาสไปดูงานเขาของจริงที่ Dutch Design Week เมื่อปีก่อนด้วยฮะรู้สึกว่าประทับใจมาก เรียกได้ว่าแบบ เขาทำได้ไงทำยังไงกล้าคิดจริงๆวันนี้ มาครับ เราก็ไปดู การเล่าเรื่องของเขาดีกว่าครับว่า ที่มาที่ไปของงานเขาเนี่ยมาได้ไง ใน งานชิ้นแรกที่จะพูดถึงก็คืองาน เบิร์นฮะที่เขา charcoal ที่เขาเผาเก้าอี้ไม้แบบตัว iconic กว่า25ตัวเลยทีเดียว แบบพวก Thonet chair แบบ ที่มันเป็นเก้าอี้ iconic ของ William Morris ครับที่มันโค้งๆตัว iconic เลย Zigzag chair เก้าอี้ที่มัน เก้าอี้ไม้ฮะส่วนใหญ่เขาจะเป็นเผาเก้าอี้ไม้เพราะมันเผาแล้วจะดำ แล้วก็ shelf ของ Ettore Sottsass ที่เป็น shelf ในเมมฟิส Red Bull Chair ตัวนี้ iconic มากๆแล้วก็ LCW ของ Eames เขาก็จับมาเผามาเลย ครับผม ไอการเผาเนี่ยมันคือ วิธีการออกแบบของเขาครับ คุณบาสเล่าว่าเมื่อก่อนตอนที่คุณบาสเขาเรียนอยู่ที่ Design Academy of Eindhoven เนี่ย เขามีไอเดียที่จะทำงานเรียนจบเนี่ยหรือว่า thesis ของเขาคือ การเผาเนี่ย มันมีที่มาอย่างไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เขาบอกว่ามันมีความขัดแย้งกับอาจารย์ของเขามาก แล้วเขาเอาไอเดียเนี่ยไปนำเสนออาจารย์ อาจารย์บอกว่าแล้วคุณออกแบบอะไรอ่ะ คุณทำโปรเจกต์จะจบเนี่ยคุณเอาเก้าอี้คนอื่นมาเผามันก็ไม่ได้ออกแบบนี่ครับ มันไม่ได้เป็นไปตามแบบสิ่งที่คนเรียกว่า good design ฮะ แต่คุณบาสบอกว่าเขาคิดคำคำหนึ่งขึ้นมาได้ที่มากกว่า good design เป็นคำใหม่คือคำว่า question design เป็นการตั้งคำถามอะตั้งคำถามกับ การออกแบบ ตั้งคำถามกับความงาม ความสวย ความ perfect อะไรที่มันสวยมันจะต้องแบบ smooth symmetry แบบเป็นรถที่แบบรถไร้รอยต่อเพิ่งออกมาจากศูนย์ฮะ ขัดเงาเรียบกริบอะไรอย่างนี้หรอ เขาตั้งคำถาม มันจะมีรอยขีดข่วนแบบมีเหมือนมี รถไปขับถลอกอะไรแมวได้ไหม หรือแมวมาข่วนได้ไหม ทำไมทำไมทำไม แต่คุณบาสเขารู้สึกว่า เนี่ยธรรมชาติเนี่ยเขามอบความงามให้แล้ว ใบไม้ที่ร่วงโรยจากต้นไม้ แล้วมันค่อยๆย่อยสลาย หรือว่าเห็ด ที่มันงอกออกมา แล้วมันไม่ได้เป็นเส้นตรง เห็ดที่มันงอกออกมาแล้วมันก็เอียงเบี้ยวไปเรื่อย เปื้อนรอยดินอะไรเงี้ย มันคือความออร์แกนิกความธรรมชาติฮะ เขามองว่าไอ้ส่วนเนี้ย มันงามมาก มันไม่จำเป็นต้อง symmetry หรือว่ามีความ perfect ความคิดนี้มันออกแนวแบบวาบิวาบิซาบิฮะ มันคือแบบเขาเรียกว่าความงามของความไม่สมบูรณ์แบบฮะ มันเขาเชื่อในความงามของธรรมชาติ เขาก็เลย ไอเดียเนี่ยเขาก็เลยดึงเอา ความงามของธรรมชาติมาใช้ใน การทำงานฮะ สำหรับเขาแล้วไฟเนี่ยมันก็คือธรรมชาติอย่างหนึ่ง ถ้าไฟไปเผาไม้อะ มันก็ เป็นการ สร้างของด้วยธรรมชาติ ด้วยธรรมชาติ material ที่ธรรมชาติมาเจอกัน แล้วไม้เนี่ยมันก็กลายเป็นถ่านแบบ มันได้ใช้ฟังก์ชันของมันเต็มๆ เหมือนเป็นถ่านเป็นฟืน เขาก็เลย เอาพวกเก้าอี้ iconic มาเผาฮะ พวกเก้าอี้ดังๆ ทรงแบบRed Bull Chair อะไรเงี้ยเขาก็มาเผา เผาแล้วมันกลายเป็น charcoal ครับเป็น เก้าอี้ดำๆ มีรอยไหม้ แบบนึกถึงกงเต็กอะครับ <laughs> คุณเอากระดาษไปเผาหรือเอาไม้ไปเผาเนี่ย มันกลายเป็นถ่านอะ แต่เขาก็มีวิธีเก็บงานผิวชิ้นงานของเขาด้วย epoxy resin ครับ มันเคลือบให้ ไอ้รอยไหม้หรือว่าการเป็นถ่านเนี่ยมันคงที่อยู่ แบบไปลูบก็ไม่เปื้อนดำฮะ เหมือนกับ coating ผิวเทคนิคของเขาฮะ เขาทำเสร็จแล้วเขารุ่งขึ้นเขาก็ไป ให้อาจารย์ ที่ ที่ ตรวจ thesis เขาเนี่ยตรวจ อาจารย์ก็บอกว่า this is not design มันไม่ใช่งานดีไซน์ เชี่ย มันไม่ใช่งานดีไซน์เขาคิดอะไรมันมาแหวกขนาดนี้ แล้วอาจารย์เนี่ย ที่ตรวจเนี่ย เขาก็เกิดความคิดเห็นที่ เรียกได้ว่าถกเถียงกันครั้งใหญ่แบบเรียกอาจารย์ทั้ง มหาลัยมาคุยเลยว่าเชี่ยอันนี้มันเป็นดีไซน์ได้ไหมเนี่ย มาเผากันขนาดนี้ แต่เขาก็เผาไปตั้ง25ตัวเลยครับเป็นแบบเป็นซีรีส์ของเขาอะ สุดท้ายเขาก็เรียนจบฮะ แล้วก็ไม่ใช่เรียนจบแบบธรรมดาด้วย ไอเซตเนี่ยที่เผาเนี่ยปังมาก ได้ไปลงแบบ New York Times Magazine ไปโชว์ใน MoMA โชว์ใน Rijksmuseum ในอัมสเตอร์ดัมประเทศเขาแล้วก็ได้งาน Les Art Decorative Craft San Francisco Modern Art อะไรเงี้ยฮะ V&A เขาก็ไปโชว์หมดเลยครับ สุดยอดแล้วก็ เป็นชิ้นงานที่เรียกได้ว่าอยู่ในคอลเลกชันของ Brad Pitt Kanye West and Jagger Adam Lindemann แบบคนดังหรือว่าอะไรเงี้ย เก็บสะสมงานเขา ไม่ขาดสายฮะ ถือว่าเปรี้ยงป้างมากครับ แล้วก็วิธีการทำงานของคุณบาสครับเขา แบ่งในสมองเขาเป็น3ส่วนฮะ ส่วนแรกก็คือสัญชาตญาณ intuition ครับ intuition เขาบอกว่าส่วนนี้มันคือ king สำหรับเขาเป็นแบบ เป็นคนปกครองเป็นหัวหลักของเขาต่อมาคือ rational mind การใช้เหตุผล เหตุผลคือคนรับใช้ฮะเป็นคนรับใช้ของสัญชาตญาณของเขา แล้วก็ความกลัวฮะความกลัวสำหรับเขามันคือตัวตลก ครับต่อมาหลังจากไอ ชิ้น แรกที่เขาทำเอ้ยไม่ใช่ชิ้นที่เขาทำเรียนจบเนี่ยดัง เขาก็ได้ไปโชว์มิลานโชว์นู่นนี่แบบมากมาย แล้วแบบหลังจากเหมือนพลิก หน้ามือเป็นหลังมือครับว่าแบบ จาก คน นักเรียนออกแบบธรรมดาฮะกลายเป็น famous designer ใน ด้วยคอลเลกชันนี้เขาก็ มีความกดดันขึ้นมาทันทีเลยฮะเพราะว่าผู้คนเนี่ย ต่างจับจ้องแบบว่า เหมือนมีแบบกดดันฮะว่าชิ้นงานต่อไปเกิดการคาดหวังแล้วว่ามันจะต้องดีมันต้องแบบ สุดยอดอะไรอย่างนี้ ครับเขาก็ เขียนมา ในช่วงแรกๆนะฮะ แต่เขาก็ใช้หลักการที่เกริ่นไปเมื่อกี้ฮะว่าแบบ เขาก็มองย้อนกลับไปตรงสัญชาตญาณฮะ เขาใช้สัญชาตญาณมากกว่าใช้เหตุผลที่จะมากดดันตัวเองอะไรอย่างนี้ สัญชาตญาณเขาบอกว่า เนี่ยตอนเป็นเด็ก เขาก็ได้เล่นดินน้ำมันเล่นอะไรปั้นเนี่ย วาดรูปก็วาดไม่ตรงเขาเห็นเด็กๆเล่นดินน้ำมันอ่ะมันก็กลายเป็น อยู่ดีมัน ปิ๊งไอเดียขึ้นมาตามสัญชาตญาณของเขาอะมัน inspire เขา เขาก็เลย ทำคอลเลกชันต่อไปเป็น เอ้ยเขายังไม่ทำเขาต้องคิดด้วย rational mind แบบเขากลัวแบบว่าไอ้ที่คิดมาเนี่ยมันจะดีหรือเปล่านะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ตัดสินใจเอาชนะความกลัวนะครับด้วยสัญชาตญาณนี่แหละ สัญชาตญาณบอกให้เขาทำเขาก็ทำเลย ทำเซตนี้มีชื่อว่า Clay Furniture ฮะ เป็น เฟอร์นิเจอร์ ที่อยู่ในรูปหน้าปกเลยฮะเป็น background หน้าปกเป็น มันจะรูปทรง ประหลาดประหลาดฮะไม่เหมือนเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปที่เป็นไม้ที่แบบขึ้นมาแล้วต้องตรง แบบเนียบกริบอะไรอย่างงี้อันนี้เป็นงานแบบ เหมือนเรา ปั้นดินน้ำมันเป็นเก้าอี้หรือว่าเป็นโต๊ะเป็นพัดลมเลยฮะ แต่เป็นสเกลใช้ได้จริง เขาทำเสร็จเขาก็ไปโชว์ที่มิลานนะเหมือนเขาออก exhibition โชว์คอลเลกชันใหม่ เขาลุ้นมากกับผลที่ออกมา ผู้คนก็ <laughs> แบบ ก็ ตื่นเต้นครับในงานเขาแบบงานเขามันสร้างแรงกระเพื่อมมากเพราะว่าเป็นของที่ใหม่แบบของประหลาดประหลาดแบบคิดได้ไงคิดออกมาได้อีกแล้วเลยเพราะว่าเนี่ย คุณบาสเขาบอกว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยหน้าที่ของดีไซเนอร์หรือว่า artist เนี่ย มันคือการexplore สำรวจไป ในที่ที่ไม่เคยมีมาก่อนฮะมันคือการทำของใหม่ที่ทุกครั้งที่ทำเนี่ยมันจะแบบ เขาจะรู้สึกแบบนอนไม่หลับฮะมัน sleepless ในที่เขาอธิบายนะฮะ มันลุ้นฮะมันเหมือนการเสี่ยงโชคฮะเอ้ยไม่เสี่ยงโชค มันไม่รู้ว่าจะ work หรือไม่ work ฮะ มันต้องอาศัยความกล้ามากๆในการทำออกมา แต่มันเขาก็ทำมันออกมาด้วยสัญชาตญาณ แล้วก็ มันก็ work ครับ ต่อมาครับเป็น อันนี้เป็น ออกแนว art แล้วฮะเขาทำ performance art ด้วยการถ่ายวิดีโอ 12 ชั่วโมงครับ 12 ชั่วโมง มันคือนาฬิกาฮะ อ้าว งงละสิ ไอเนี่ยมันคืองานที่เขาอะ เขาเอา ของ มา จัดเป็นแบบเป็นทรงนาฬิกาแบบ เราวาดมือไปด้วยอธิบายยากมากชิ้นนี้ ลองไป search ดูครับว่า Maarten Baas Clock ครับ มันเป็น เหมือนนาฬิกาที่เป็นแบบคุณนึกภาพกระจกใสแล้วมีคนมาวาดเป็นรูปนาฬิกาแบบวงใหญ่ๆตัวเท่าคน แล้วมีคนยืนอยู่ข้างหลังครับ แล้วทุกๆ1นาทีเนี่ย เขาจะ ลบเข็มยาวออกแล้วก็เขียนเข็มยาวเข้าไปใหม่ แล้วก็ทุกๆ1นาทีเนี่ยเขาก็ลบแล้วก็เขียนเขาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแบบ12ชั่วโมงฮะแล้วก็ อัดวิดีโอไว้เป็นแบบ มันคือ performance art ฮะ แล้วไอชิ้นเนี่ย มันได้ไปติดอยู่ที่สนามบิน Schiphol Airport ในอัมสเตอร์ดัมฮะแบบใช้เป็นนาฬิกาประจำเมืองเลยฮะ แบบเหมือนต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเลยฮะ มันก็เขาก็ติดไว้เหมือนเป็นจอ LED นะฮะบอกเวลาแต่เป็นนาฬิกาที่เป็น performance art ไอชิ้นนี้ฮะมันเกิดจาก แนวคิดของเขาครับมันเป็นวิธีการคิดงานของเขาเขา เป็นคนที่คิดงานแบบว่า เริ่มจาก context ของมันครับเขาบอกว่า มีคนมีโจทย์มาว่าให้ออกแบบนาฬิกา1ชิ้น context ของ เขาก็ไปดูว่าบริบทหรือ context เนี่ยของนาฬิกาเนี่ยมันคืออะไร เขาก็ไปดูครับมันคือการบอกเวลาครับแล้วก็ ขณะที่คุณมองเวลาเนี่ย มันก็คือ relationship คือความสัมพันธ์ระหว่าง คนกับเวลาครับ เขาก็เลยนึกถึงถ้าคนสามารถ เขียนเวลาขึ้นมาเองได้แบบ มี คนเป็นคนควบคุมเวลาฮะ แบบ เขาก็ คิดด้านนี้แล้วก็กลับไปคิดด้าน context มันอีกรอบว่านาฬิกาทำไมเป็นอย่างนี้ เหมือนเขากลับไปกลับมาใน ไอเดียแบบไอเดียที่ เปิดกว้างของเขาแล้วก็กลับไปดู context ที่ยึดคำว่านาฬิกาครับนาฬิกาต้องเป็นยังไงอะไรนี้ แบบ process เขาคิดกลับไปกลับมาครับ จนออกมาได้นี่ครับมันกลายเป็นนาฬิกาแบบ performance 12 ชั่วโมง เพราะว่าเข็มมันมี12อัน <laughs> ถ้า เข็มมี24อันเขาก็อาจจะต้องทำ24ชั่วโมงครับ ครับผม <laughs> ก็คือเป็นคนที่สุดยอดมากคิดงานแบบ <laughs> แล้วสำหรับตัวเขาฮะที่เขาคิดงานออกมาอย่างนี้ คุณมาร์เทนบาสเนี่ย เขาไปเจอ สำหรับตัวเขาเนี่ยเขาคิดว่าเขาแค่สร้างของออกมาไม่ได้แบบจัด category อะไร เวลาเขาไปเจอดีไซเนอร์เนี่ย คนที่เป็นดีไซเนอร์ก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ดีไซเนอร์อาจจะเป็นในยุคนั้นนะฮะ คนที่เป็น artist ก็บอกว่าเขาไม่ใช่ artist เขาเป็น ทั้งสองอย่างฮะก็เลยมันกลายมาเป็นชื่อตอนที่ว่า ศิลปินในร่างนักออกแบบ ครับผม ขอบคุณที่รับฟัง Design Deejing ครับ ตอนนี้ก็ได้ เครดิต ของตอนนี้ครับ มาจาก studio of martinbas.com ครับ แล้วก็ Talk of Dutch Design Week แล้วก็ TEDx Breda ครับ Maarten Baas ครับผมคนนี้ เฮ้ย นอกจากนี้เขายังได้ไป collab กับ Louis Vuitton Swarovski Dior แล้วก็แบรนด์อีกมากมายฮะ เจ๋งมาก คนนี้เขาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นอก เนเธอร์แลนด์บ้านเกิดแวนโกะฮะ นอกจากคุณมาร์เทนบาสแล้วเนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีสิ่งที่น่าสนใจมาก ทั้งคุณมาเซลวันเดอร์ แล้วก็ สิ่งที่เรียกว่า Droog Design ฮะ อันนี้ผมได้มีโอกาสไปดูที่ แหล่งบ้านเกิด Droog Design แล้วก็อ่านหนังสือ Droog มีเล่มหนึ่งชื่อ Droog อ่ะ อันนั้นน่าซื้อเก็บมากครับ ไปหาเก็บกันได้ เดี๋ยว ตอนไหนจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่อง Droog Design ฝากไว้ก่อนครับ ขอบคุณที่รับฟัง Design Deejing Podcast ครับ ขอบคุณครับผม